ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ดรชาตรีอุ่นเรือน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านนาตะแบงหนึ่ง ตำบลคำปาหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านนาป่าน สำนักงานประถมศึกษาอำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าคำรวม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนรุจีจินตกานนท์ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเฝ้าไร่วิทยา อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน หนึ่ง ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบสี่ คน จำนวนข้าราชการครู สี่สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง จำนวน สิบสาม คน และบุคลากรทางการศึกษาอื่น จำนวน สาม คน ขอนำเสนอความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งตามองค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ด้วยการประเมินความต้องการของผู้เรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สร้างความเข้าใจกรอบกลยุทธ์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามบริบทของโรงเรียน และมีการดำเนินการตามแผน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรที่มีความทันสมัย ศึกษา วิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ วิเคราะห์ศักยภาพสถานศึกษา ตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับหลักสูตร ร่วมกับครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อพัฒนาและจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาทุกปี ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนการสอน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดขั้นสูง จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันเด็ก วันคริสต์มาส วันภาษาไทย วันไหว้ครู และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษา เพื่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เช่น การใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Canva Zoom Meeting การทำแบบทดสอบผ่านระบบ Google Form ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนได้ ด้วยการจัดอบรมโครงการพัฒนาสื่อเพื่อการจัดการเรียนการสอนให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่เป็นระบบต่อเนื่อง และนำผลการนิเทศ มาศึกษา วิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารเชิงรุก ด้วยรูปแบบการบริหาร จุมพลบวก เอส เอส อนุบาล S โมเดล ใช้หลักการสำคัญ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ที่ว่าปลอดภัยเป็นเลิศ ประเสริฐด้วยคุณธรรม นำการบริหารจัดการสารมาตรฐานคุณภาพสู่สากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และร่วมกันพัฒนาภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทำให้เกิดสภาพความสำเร็จของการปฏิบัติร่วมกันในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ทุกมาตรฐานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ทั้งผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้รับบริการ จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัด ภาคีเครือข่ายและสังคม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำคู่มือบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จะทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารงานสถานศึกษา ให้ครอบคลุมงานอย่างชัดเจน มีการวางแผนการดำเนินงาน จัดทำคู่มือการบริหารงาน กำหนดแนวทางและเป้าหมายที่ชัดเจนทั้ง สี่ ฝ่าย และพัฒนาแอปพลิเคชันของกลุ่มงาน เพื่อช่วยในการจัดระบบสารสนเทศให้เข้าถึงและตรวจสอบได้ ได้แก่ แอปพลิเคชันกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการแสดงข้อมูลโครงสร้างสายงาน ระบบบันทึกสถิติการมาเรียน การเยี่ยมบ้านออนไลน์ การรายงานพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว แอปพลิเคชันกลุ่มบริหารงานบุคคล ได้แก่ ข้อมูลทั่วไปของครูและบุคลากรทางการศึกษา ระบบการพัฒนางาน พี เอ และระบบการลาการไปราชการ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยใช้รูปแบบการบริหาร จุมพลบวก เอส เอส อนุบาล S Model ภาพความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง พบว่า โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย มีการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ และเป็นแบบอย่างได้ มีนวัตกรรมนำไปใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ให้มีคุณภาพ สามารถเป็นแบบอย่างและเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยึดหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ในการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ โดยปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ รักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อพัฒนาสถานศึกษา องค์กร ให้สามารถพัฒนาบุคลากร เพื่อเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป